วันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของตัวละครสกายเลอร์ฮะก็เป็นตัวเก่าเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นการ collab ร่วมกันกับนักร้องเวียดนามเซินตุง เอ็ม ที พี นะครับ ก็คือเอาตัวนักร้องจริงๆเนี่ยมาใส่เป็นตัวละครในเกมอย่างที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับ ถ้าใครจำได้ตอนที่สกายเลอร์มาครั้งแรก ตอนนั้นจะเป็นตัวที่เราต้องใช้เพชรสุ่มนะฮะ ถึงจะได้มาใช้ แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยความสามารถโหดมาก เพราะว่านอกจากจะยิงลูกพลังที่สามารถทำลาย ice wall ได้ทั้งแถวแล้วเนี่ย เวลาตั้ง ice wall ลงไปสกายเลอร์ก็จะฮิวเลือดตัวเองได้อีกด้วยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันความสามารถที่ฮิวตัวเองได้เนี่ยก็โดนเอาออกไปแล้วนะฮะ และใน patch ล่าสุดนี้ครับสกายเลอร์ถูก buff ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮะเขาสามารถยิงลูกพลังออกไปได้ สอง ครั้งแล้วนะครับ เมื่อก่อนยิงได้ หนึ่ง แต่ปัจจุบันยิงได้ สอง แหมเรียกได้ว่าน่าใช้ขึ้นมาทีเดียว เรามาทวนความจำ skill สกายเลอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสกายเลอร์มาพร้อมกับทักษะแบบกดใช้งานที่ชื่อว่า Riptide Rhythm นะครับ สามารถปล่อยยิงพลังคลื่น sonic ไปข้างหน้าเป็นระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร เมื่อกระทบกับ ice wall จะเกิดการระเบิดและทำ damage ห้าร้อย damage ต่อวินาทีในระยะ สี่ เมตร damage ที่ทำเนี่ยคือ damage ทำลาย ice wall นะครับ ไม่ใช่ damage ทำลายคนนะ ทำลายได้เป็นเวลา หก วินาที มี cooldown สี่สิบห้า วิ และสามารถใช้งานได้ สอง ครั้งนั่นเองนะครับ แม่เรียกได้ว่า buff ขึ้นมาแบบนี้น่าใช้กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปลองกันสักหน่อยสกายเลอร์ใน patch ปัจจุบันมันจะเป็นยังไงบ้าง โดย combo ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเปิดด้วยสกายเลอร์ไปก่อน ยิงพลังให้ ice wall ศัตรูแตก หลังจากนั้นก็จะระดมยิงด้วยไครอสเจาะเกาะเจาะหมวกเขานะครับ ส่วนมิเกลเนี่ยใส่ไว้เพื่อเติม อี พี ให้ไครอสเปิด skill ใช้งานได้บ่อยๆ และปิดท้ายด้วยลูน่าเพิ่มความลั่นของปืนเพื่อให้ยิงศัตรูตายไวที่สุดนะครับ แต่ combo skill อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่พอที่จะกำจัดศัตรูให้ตายไวๆนะครับ เราต้องเลือกปืนมาเล่นร่วมกันด้วยนะฮะ วันนี้ปืนที่ผมจะใช้เนี่ย ผมจะเล่นเป็น เอ็ม หกสิบ นั่งยิงนะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเล่นร้อยนัดหรือปืนขอดดีไหม แต่ว่า สอง ปืนเนี่ยมันค่อนข้างดีด แต่ เอ็ม หกสิบ พอแต่งเต็มแล้วมันจะนิ่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็น เอ็ม หกสิบ และจะใช้ระบบปรับแต่งปืนเนี่ยร่วมด้วยนะครับ ก็คือผมจะใช้ความสามารถของ skin ไฟบวกลั่นสองระยะหนึ่งแต่รูปทรงของปืนเนี่ยผมจะใช้ เอ็ม หกสิบ ทองคำนะครับ เป็น skin ที่ชอบมาก แต่ไม่ค่อยได้หยิบออกมาเล่นเลยอะเพราะฉะนั้นการมาของระบบปรับแต่งปืนเนี่ยก็ทำให้เราได้เล่น skin แปลกๆที่ไม่ค่อยได้หยิบมาถือนะฮะ
Okay.
วันนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ combo สกายเลอร์กับ เอ็ม หกสิบ นั่งยิงที่ผมคิดไว้ใช้งานร่วมกันจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ วันนี้กดมาในโหมด rank แผนที่ เน็กเทอร่านะครับ ก็มากับแจ็คกี้สองคนสังเกตว่าพอนั่งสองเนี่ย มันจะไปนั่งข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างหลังนี่ยังว่างอีกสองที่นะที่นั่งยังว่าง คนข้างๆยังไม่มี
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้ คนเยอะตรงไหนเนี่ยเห็นอยู่คนเดียว ใครไม่รู้มากดลงหนึ่งสี่วงฟ้ากับผมด้วย เดี๋ยวเจอกันเลยพ่อหนุ่ม อุ๊ยไม่ใช่หนึ่งดิ เห็นสองจุด ผมเห็นสีแดงๆสองจุดแปลว่าเขามีมากกว่าหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยแจ็คกี้ เปิดมาก็ซัดโฮมเมอร์ไปก่อน ล็อกเป้าหมาย วันนี้ผมต้องรีบหา เอ็ม หกสิบ นะครับ แต่ว่าช่วงต้นเกมอาจจะเล่นปืนอื่นไปก่อน หยิบปืนอะไรได้ก็เอามา เพราะว่าเราต้องเคลียร์คนก่อนอย่างแรก ข้างหน้าคนหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ เอาโทก้อนมา ทางนี้น้อง ลาก่อย เฮ้ย นี่ไง เอ็ม หกสิบ ที่ตามหา มาอยู่นี่นี่เอง อ้าว แล้วแจ็คกี้ไปล่วงตอนไหนอ่ะ เผลอแป๊บเดียว กลายเป็นกะโหลกไปซะแล้ว ใครยิง ไอคนนี้หรือเปล่า ลงมาคุยกันดี เล่นปืนอะไรเนี่ย ระเบิดอะยอดใหญ่เลย คนที่ผมว่าเขาไม่หนีนะ เขาจะใส่อย่างเดียว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู <laughs> ทำไรอ่ะ ปีนกำแพงยิง โหดจ้าด เจ๊เจ๊ บัตรฟ้าใบหนึ่ง เผลอเป็นหลับขยับเป็นแตกจริงๆ แจ็คกี้ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ เอ็ม หกสิบ เวลสองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาชิปอัปเกรดอีกชิ้นหนึ่งก็จะขึ้นเลเวลสาม
Okay.
คือ เอ็ม หกสิบ เวลาเรากดนั่งยิงอ่ะ ปืนมันจะเข้าสู่โหมดปืนกลแล้วมันนิ่งมากนะครับ เป้าคือไม่ดีดเลย คือนั่งกดได้ยันหมดแม็กเลยอ่ะ เข้าเป้าทุกเม็ด คือจริงๆ combo ที่ผมคิดไว้เนี่ย จะเล่นกับปืนขอดก็ได้นะครับ แต่จะหาปืนยากหน่อยเพราะต้องเก็บเหรียญไปสุ่มในกล่องเหลืองใช่ไหม ปืนขอดมันดีตรงเวลานั่งยิงอ่ะ มันเจาะ ice wall ได้ไวมาก ใช้ร่วมกับสกายเลอร์เนี่ย ผมว่าโหดไม่แพ้ เอ็ม หกสิบ แน่นอน อ่ะ นี่ไง เจอแล้ว ชิปอัปเกรดขั้นสาม เรียบร้อยตอนนี้ปืนผมก็พร้อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปออกตามล่าคนกัน วันนี้สังเกตว่าผมใส่ชุดสกายเลอร์แบบเต็มยศเลยนะครับ อ่า แต่จริงๆไม่ได้ใส่เป็นชุดนะ อันนี้ผมเลือกที่จะถอดทุกชิ้นออกนะครับ มันก็จะกลับเข้าสู่ชุดเริ่มต้นของตัวละครก็คือชุดสีขาวของสกายเลอร์นี่เองนะฮะ สามารถใช้วิธีนี้ได้กับทุกตัวละครเลยนะครับ ลองไปถอดดูและจะเจอชุดร่างที่แท้จริง เฮ้ย อ่า ice wall แบบนี้ ไปเลยสกายเลอร์ แตกหนึ่ง แตกสอง เฮ้ย ได้อยู่นะ ice wall ปุ๊บสกายเลอร์ปั๊บ นี่แน่ อุ้ยพลาด แตกสาม
Quadra kill.
ผมจะยิงแบบเผื่อเวลาไง ยิงไปก่อนที่เขาตั้ง ice wall แต่ว่าเล็งพลาดนะครับ
และทำลายเลย
คือ skill มันมีเวลาเดินทางเราต้องกะดีๆ เนยมันหนึบ แต่ได้อยู่ combo นี้ เออ เป็นอย่างที่ผมคิดไว้นะ คือใช้สกายเลอร์ทำลาย ice wall ไปก่อน แล้วก็รีบกด เอ็ม หกสิบ นั่งยิงนะครับ แป๊บเดียวแตก เนี่ยแหละเป็นข้อดีของสกายเลอร์นะครับ คือกด skill ครั้งหนึ่งอ่ะ มันทำลาย ice wall ได้แบบทั้งกองเลยนะ ยิ่งตั้งใกล้ๆกันเนี่ย ยิงลูกพลังไปทีเดียว หายหมดเลยนะครับ ไอ้ทางซ้ายตัวหนึ่ง เอาใหม่ เดี๋ยวลองอีกรอบ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตรงไหนวะ นั่งแคมป์อะไรในบ้านน้อง ไอ้นี่ตายแบบไม่ทันตั้ง ice wall เฮ้ย ลงอย่างนี้ <laughs> ลงที่ส่งซะด้วย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน แจ็คกี้ไปยึด airdrop ใช่ไหม เสียงกระแดะมากเลย หมดไหมสองคนเมื่อกี้ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ตั้ง ice wall เฮ้ย ไม่ก่อ นี่นะเจาะเลย อุ้ย อันนี้ยิงไม่ได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผิดเหลี่ยม เจาะ ice wall ได้แต่ยิงไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้มีรูปด้วยเหรอ Magic Squad ขอบคุณสำหรับของนะครับ เพิ่งเคยมากดใช้ แจ็คกี้เจอคนใช่ไหม จุดแดงข้างหน้า เออ เปิดเลย เปิดก่อนได้ปูด เดี๋ยวเราต้องอ้อมนิดนึง ระยะไกลแบบเนี้ย สกายเลอร์ชอบ ไปหนึ่ง
Easy.
ชื่อคุณคุณนะ อันนี้เขาไม่ทันได้ตั้ง ice wall เลยไม่ได้เจาะ เลยยิงทิ้งเลย เฮ้ย ลงมาจากไหนน้องวัน ใครเขามายืนกลางทุ่ง เดี๋ยว ซ้ำตัวนี้ก่อน แล้วก็มาตัวนี้ต่อ ไปเลยสกายเลอร์ อืม เรียบร้อย วงแตกอะบอกเลย <laughs> เกาะแหกด้วยอะ อ่ะตั้งดีไอวอลตั้งก็เอาไปอีกลูก โดนไหมดอกนี้ อุ้ยเหมือนจะไม่ถึงนะอันนี้น่าจะเกินร้อยเมตรสุดระยะนะครับ เฮ้ยผมว่ามันเกรียนนะพอเรายิงสกายเลอร์ไปอ่ะ มันทำ damage โซนพื้นที่ด้วยนะครับ พอศัตรูเขาจะตั้ง ice wall มันตั้งไม่ได้ โอ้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  ยิงเจ็บนะเนี่ย เริ่มสนุกแล้ว combo นี้เดี๋ยวต้องดันไปใกล้
ไปตรงนั้น
ๆน่าจะอยู่หลังตึกต้องให้อยู่ในระยะร้อยเมตรนะครับถึงจะเล่นได้เฮ้ย
และทำลายเลย
ลาก่อย แม่ ไม่ตั้งต่อล่ะไอวอลรอเจาะอยู่พวกวิ่งเฉย นี่เนี่ย สวย เอาอีกเม็ด <laughs> อย่างเกียน ยิง skill รอเลยไม่ต้องตั้งอ่ะ ice wall วันนี้ เหล็กตัวหนึ่งใช่ไหม แล้ววงบีบด้วยไงเดี๋ยวเขาต้องวิ่ง thank you แจ็คกี้เก็บกระสุนมาให้ใช้เยอะจริง เอ็ม หกสิบ นั่งยิงถ้ายิงเยอะๆกระสุนมันออกตลอดนะครับ สองร้อยลูกเนี่ยแป๊บเดียวหมด เฮ้ย มีตัวมา เล่นสักใกล้เลย ระยะใกล้ไม่ค่อยถนัดผิดแผน เรามันสายหลอย ลาก่อยน้องโลแตกก่อเหตุ คือถ้ามันไกลมากผมก็ไม่กล้ายิง skill นะกลัวมันเลยระยะแต่เอาจริง cooldown ก็ไม่นานนะครับถ้าเกิดไม่ต้องคิดอะไรมากก็ยิงยิงไปเนี่ยอย่างตรงนี้ เปิดด้วยนั่งยิงและสกายเลอร์ เรียบร้อย <laughs> combo ต่อเนื่อง และใครเคาะหลัง ไม่รู้เรื่อง ตุยซ่าข้อหามาขัดขวาง combo เฮ้ยพอยิงได้สองครั้งแล้วเกรียนจริงมันต่อเนื่องกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะครับเมื่อก่อนยิงเสร็จต้องรอ cooldown ไง เออผมลืมบอกว่าคู่หูอ่ะต้องใส่ล็อกคูณมานะครับจะได้ช่วยลด cooldown ของ skill กดใช้
Okay.
เปิดเห็ดสแกนทางขวาสอง ข้างหน้าหนึ่ง
ไปตรงนั้น
เฮ้ย มาดิ นั่งวัดกันไปเลย
ไปตรงนั้น
แม่ไอคนนี้ตั้ง ice wall แต่ไม่อยู่หลัง ice wall เลยใช้ skill ยิงไม่ได้ อย่างเกรียน ตั้ง ice wall ไม่ได้เห็นป่ะโดน skill ยิงเข้าไปต้องย้ายจุดอย่างเดียวนะครับ skill พอยิงไปเสร็จมันเป็นวงแดงๆที่พื้นอ่ะมันก็จะปั่นอยู่อย่างนั้นอ่ะปั่นทำ damage ตั้ง ice wall กี่ลูกก็แตกหมดนะครับ แม่ตัวละครที่ถูกลืมแต่พอเอามาใช้จริงในปีนี้ใช้งานได้นะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ถ้าเล่นกับตี้นี่ผมว่ามันแน่ ช่วยยิง skill ให้เวลาเจอตี้ที่เขาตั้ง ice wall รัวๆแตกหมด
สวัสดีครับ
ไอ้ โอ้ โดดร่มกัน สนุกสนาน ice wall เหรอเดี๋ยวรู้เลยเฮ้ย
ใช้ skill ค้นหา
ล็อกตัวบนเด็
เลย
ไม่ต้องวิ่ง <laughs>
Killing spree.
ice wall เหรอ เอาไปอีกลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสวน ล้มหนึ่ง skill ผมไม่โดนเหรอ โอ้ผิดแผนเลยเนี่ยพอไม่มีสกายเลอร์นี่เจาะไม่เข้าเลยนะทั้ง ice wall ทั้งโคโน่ รอ cooldown แป๊บหนึ่งแจ็คกี้ถอยมาก่อน ไปไกลเกินช่วยไม่ทันนะ ระหว่างรอ ขอช้อปปิ้งก่อน เติมลูกเขียวด่วนๆ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ข้างหน้ายังเดือด ลาก่อย
Killing spree.
แตกหมดอะไม่ต้องห่วง เกรียนยิ่งกว่าไอริสอีกนะเนี่ย ไอริสมันยิงเจาะใช่ไหมแต่อันนี้มันยิงแล้วมันปั่นโซนทั้งพื้นที่ มันทำลายหมด ระวังนะ เริ่มเข้าใกล้แล้ว เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นแจ็คกี้ วางระเบิดแบบนี้เดี๋ยวก็ขาขาดเอง อุ๊ย ไอตัวที่เหลือ ตึงเว้ย ระยะมันเริ่มใกล้แล้วไงแผนเดิมเราใช้ไม่ได้
ค้นหาและทำลายเลย
<laughs> ระยะใกล้ก็ได้นะ แต่ต้องเปลี่ยนมาเป็นลูกซอง แตกหมดนะครับ ice wall เจอพี่สกายเลอร์เข้าไป วันนี้ top form จัดๆเหลือสามคน หน้าหนึ่ง ล้ม ถอยมาถอยมาแจ็คกี้ ระวังระเบิด
Killing spree.
เหลือคนเดียว ตัวอะไรเนี่ย คนบ้าแก้ผ้าถือปืน ไอวอลเหรอ อุ้ยเข้าบ้านอีก มาดิ มาดิตัวถ่วงโนหนึ่ง ตึงอยู่ตึงอยู่คนท้าย แม่เรียกได้ว่าปรับมาแบบนี้โหดขึ้นกว่าเดิมเห็นๆนะครับยิงได้สองลูกต่อเนื่องและเวลายิงไปเนี่ยมันทำ damage โซนพื้นที่บริเวณนั้นด้วยนะครับศัตรูต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเพราะถ้าฝืนตั้ง ice wall ต่อเนี่ย ice wall มันก็จะแตกตามกันไปเรื่อยๆนะฮะเรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่โหดและก็มีสกายเลอร์แค่ตัวเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ